สวัสดีครับ เราจะมาเล่น Puzzle Mode กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ทั้งหมดนี้เลยนะครับ เราจะไปกันเรื่อยๆเลย Let's go โอเค level สอง ทั้งหมด สี่เก้าเวล ต่อเลย เอ่อ นี่แล้วก็ โอเค เหมือนเราเป็นไกด์ปะเฮ้ย ไม่ได้ไกด์ดิ เฉลย <laughs> เหมือนเฉลย ไปกันเรื่อยๆเลย กำลังทำมา โอเค complete level ห้าอ่าห้าโอเค อากิระห้าโอเค Let's go อากิระหกอืมโอเคไปกันเรื่อยๆเลยนะครับอากิระเจ็ดโอเค complete โยโกะแปด กลับหลังหันมาเตะ เตะ เตะกลับหลัง พุ่งไป ก็ เตะต่ำ <laughs> โลคิก เตะตัดขา ชอบไอเดียใช้โมบาย ในการสู้อะ <laughs> เตะ โอเค กำลังกำลัง perfect ซูซูกิสิบ กลับหลังมา ปาไป ต่อไป อากิระสิบเอ็ด ต่อย วิ่ง เอ่อ โอเค อากิระเร็วมาก สิบสอง เคลื่อนที่เร็ว <laughs> เป็นนักฆ่าของแท้ <laughs> อากิระสิบสาม กลับด้าน กลับด้าน เอ่อ รีโหลด กลับหลังหันไปยิง กระโดดเข้าไปเตะ ต่อย แจ๊บ อากิระสิบสี่ ศอกไป กลับหลังหันมา พุ่งไป เตะ ต่อย โอ้โห โคตรคูล โยโกะสิบห้า เอ่อ โยโกะ เราจะงงๆหน่อยทุกคน <laughs> โอเค อันติ ร้อย โยโกะสิบหกโอเค กลับมาเรียก เอ่อ เตะไปเสพซ้ำอากิระสิบเจ็ด รีโหลด ศอก เคร ลองทุกครั้งที่โดนเตะ <laughs> เซมากุเตะ กำลังหันไป มาลาย โอเค โอ้โห กำลังหันไป เตะรีโหลด กำลังหันยิงพุ่งเข้าไปเตะ เคร พูดถึงชอบไอเดีย มังงะเรื่องนี้นะ <laughs> ลองหันไป โอเค คือแบบ เป็นการประยุกต์ใช้ชีวิตประจำวัน <laughs> เอ่อยี่สิบเอ็ด ต่อยไป รีโหลด โอเค อากิระยี่สิบสอง กำลังหันมาจีราฟ กำลังหันยิง กำลังหันเตะ ต่อย กระโดดไป โยโกะ ยี่สิบสาม เรียกเข้ามากำลังหันเรียก อันติ สี่คูณหก ยี่สิบสี่ ซูซูกิยี่สิบสี่ กลับหลังหันไป วิ่งเข้าไปยิง ปามีด ยิงยิง ระเบิด จงทรมาน อากิระยี่สิบห้า กระโดดเข้าไป สิงโต สิงโต มาลาย โอเค อากิระยี่สิบหก กลับหลังหัน กลับหลังหัน ไม่ใช่ กลับหลังหันในที รีโหลด กดไม่ติด <laughs> อันนี้ ยิง แล้วก็ โอเค ข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือ เกมนี้ใช้คีย์บอร์ดไม่ได้ <laughs> อ๋อ โอเค ข้อดีก็คือ เหมือนข้อแรกเลย <laughs> ก็คือเล่นสามารถเล่นได้มือเดียว <laughs> ใช้แต่เมาส์ <laughs> ซูซูกิยี่สิบแปด ระเบิดเรียกเข้ามา ปาไปสองช่อง ถอยไป ถอยถอย บึ้ม พุ่งไป ถอย ถอย โยโกะยี่สิบเก้า กับลังหารผ่านไป โจมตีด้านหลัง แบ็คคิก โจมตีด้านหลัง ผ่านไป เคาน์เตอร์สิบสี่ โยโกะสามสิบ กลับหลังหันมาผ่านไป ฟลิป พุ่งไปสองช่อง อันติ เคาน์เตอร์เจ็ด โยโกะ skill พวกนี้ถ้าทำเป็นเกมออนไลน์นี่คือแบบ แจมเวอร์ คือไม่ใช่อะไร เบื่อละ <laughs> จอมยุทธเนี่ย <laughs> จอมยุทธอัศวิน <laughs> มีอยู่แค่นี้ ใช่ไหม ใช้ mobile โจมตี อากิระสามสอง reload reload จัดไปกับหลังหัน reload ปิด job ซูซูกิ สามสาม Expedition พุ่งเข้าไป เรียกมา เตะไป ปามีดกับหลังหัน ปาปา อากิระสามสี่ reload เอ่อกลับด้านมากลับหลังหันไป พุ่ง เตะ โอเค ศัตรูตัวนี้น่าจะเป็นนักเตะปะแชมป์อะไร จำไม่ได้ละ <laughs> นานแล้ว ปาไปเรียกเข้ามา ปาไป เตะ กับหลังหันปา ระเบิดวิ่ง อันนี้น่าจะเป็นรองเท้า ฮินะปะตอนเหยียบ ยูซูโบตอนนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ รองเท้าฮินะไง เหยียบคาไว้ ระเบิด เรียกเข้ามา เหยียบ เรียกเข้ามา ระเบิด เพิ่ม double bomb เอออากิระสามเจ็ด กำลังหันไป ศอก reload เตะ มาลาย มาลาย โคตรไวเวอร์ ซูซูกิ กำลังหันมาเตะ ปามีด เรียกเข้ามา ปา เตะไปอีกที แอนิเมชันเขาลง detail เนาะ ตัวนี้ก็จะแบบเคลื่อนที่ไม่เร็วเท่าอากิระ ซูซูกิสามเก้า ปาไปสามช่อง วิ่งเข้าไป เตะ ปาไป ปาอีก ระเบิด แต่ถ้าเร็วแบบ คืออากิระนี่ครบเครื่อง โยโกะสี่สิบ กำลังหันมา เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เตะกลับหลัง forward back เรียกเข้ามา เรียกเข้ามาเคาน์เตอร์ สิบสี่ จิกโชว์คือ โยโกะ สี่หนึ่ง flip เข้ามา back back เข้ามา โอเค สายโซไลท์ <laughs> สี่สอง reload บึ้มบึ้มจีราฟกลับหลังหันไป เฮ้ย กลับหลังหันก่อน จีราฟ เจ็ดหรือเก้าอ่ะ เจ็ด แล้วก็เก้า จีราฟ ดันมีเวอร์ชันอัปเกรด เออซูซูกิ สี่สาม วาง พุ่งไป วาง กลับหลังหันมา เรียก ยิง เร็วโคตร <laughs> ปิดจ็อบ ใช้สัญชาตญาณในการ สังหาร เออ เตะ ยีราฟ ทะลุไป สิงโต ยีราฟ ชักแม็กกลับหลังหันมากระโดดเข้าไปเตะ โยโกะสี่ห้า พุ่งเข้าไป back slide มา เตะต่ำ back มา เตะต่ำ back ไปสามช่อง อยากเล่นแบบ อาร์ พี จี ว่ะ <laughs> กราฟิกพิกเซล โยโกะสี่หก ใช่ไหม น่าสน <laughs> เออ ทำไมสิบพุ่งไปห้า back มา เอากราฟิกแบบนี้เลยก็ได้ <laughs> เอฟเฟกต์ก็แบบนี้เลย เอาแบบนิ่งๆคูลๆนะ <laughs> ไม่เอาแบบตลกปาหี่ <laughs> เออ กระโดดเข้าไป มีตลกได้บ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ ฟิลฟิล <laughs> จริงๆชอบความนิ่งของพระเอก อืม ตลกลึก ลึกๆสี่แปดซูซูกิ ใกล้ละ เรามีสี่เก้า เอ่อ ระเบิด โอเค ใกล้จบละ <laughs> เหลือหนึ่ง ยากอยู่ สี่เก้า ถ้าเล่นจริงๆใช้เวลาแบบคิดเป็นชั่วโมง <laughs> เออ ป่าไป จบแล้ว จบแล้วไหม โอเค complete ครบแล้ว perfect ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมกันทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม